สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 237 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนนะคะว่าทางช่องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ วันนี้เราก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างพปรกะไหล่ทองปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย วันนี้มาด้วยกัน2เหรียญนะคะ สวยทั้งคู่สวยทั้ง2เหรียญค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพปรนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ หลังพปรสวยๆก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ ถ้าท่านใดรับ2เหรียญก็จะอยู่ที่400นะคะ ได้หมดนะคะ1หรือ2เหรียญก็ได้ค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณเนื้อทองผสมอนุสรณ์100 ปี วัดพิกุลทอง ปี 2535 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม องค์พระก็สวยนะคะ กรอบทองไมคอนก็สวย น่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ สวยๆเดิมๆเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จกวางเล็กหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อดินเคลือบสภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะ แต่สวย มากนะคะ น่าเก็บน่าใช้จริงๆนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ หลวงพ่อจรัญสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสายสิญจน์ไหมปี 2518 หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีกระไหล่ทองสภาพสวย สภาพสวยมากนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าใช้น่าเก็บนะคะกระไหล่เดิมเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสายสิญจน์ไหมนะคะหลวงพ่อจวนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมหลังยานเจดีย์วัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2514 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยมาก สวยจริงนะคะกระไหล่เต็มค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสัวบายนเนื้อผงหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ปี 2548 เนื้อผงว่านผสมชานหมากสภาพสวย สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ วันนี้ก็มาด้วยกันถึง2องค์นะคะสวยทั้ง2องค์ค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงว่านนะคะแต่พระสวยมากค่ะ สำหรับเจ้าสัวบายนเนื้อ ผงว่านนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละ300ค่ะแต่ถ้าท่านใดรับ2องค์ก็จะอยู่ที่600นะคะได้หมดนะคะจะ1หรือ2ได้หมดนะคะสวยทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงร.9 เนื้ออัลปาก้าปี 2539 ซองเดิมสภาพสวย สภาพสวยนะคะซองเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ปี 2539 นะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะซองเดิมๆสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2508 รุ่นทะเลซุงพิมพ์บัวหกนิยมสภาพสวยเนื้อฝาบาทกระไหล่ทองสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะวันนี้ก็มีด้วยกันถึง2องค์นะคะสวยทั้งคู่นะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ เหรียญเดิมผิวเดิมเลยนะคะสวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นทะเลซุงปี 2508 นะคะก็จะอยู่ที่เหรียญละ250ค่ะถ้า2เหรียญก็จะอยู่ที่500นะคะจะรับเดี่ยวรับคู่ได้หมดนะคะสภาพเดียวกันสวยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าใหญ่ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปี 2513 สร้างน้อยหายากเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเจ้าคุณนอนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวย100ปีหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2565 เนื้อทองแดงซาตินต่อโค้ดหมายเลขเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยมากสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ เหรียญก็สวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญมหาลาภหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยาปี 2560 อายุ 91 ปีกะไหล่ทองต่อโค้ดหมายเลขใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยค่ะสวยมากค่ะเหรียญกะไหล่ทองเต็มกับตลับทองไมคอนสวยๆนะคะ สวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวง ปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยานะคะเลี่ยมกรอบทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีปี 2553 เนื้อฝาบาทต่อโค้ดใส่ตลับพร้อมใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญสวยใส่ตลับพร้อมใช้ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ สวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะคะเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์มีคราบกุเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะเก่ามากค่ะ สมเด็จก็ดีนะคะกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับสมเด็จเก่าๆเนื้อจัดๆนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปกระดาน3แผ่นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2566 หลังยันหนุมานต่อโค้ดเลี่ยมพลาสติกเดิมๆสวยมากจากวัดนะคะ สวยเดิมนะคะด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงนะคะ ปั๊มยันปั๊มชื่อวัดนะคะ สวยมากค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปกระดาน3แผ่นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะสวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื้อทองแดงไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย สภาพดีสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญลูกไข่หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะสภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคลกรุงเทพเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลสภาพสวยปี 2518 สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญอาจารย์วิริยังนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพร 9,000 เนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2539 ฝังตะกรุดทองคำนาคเงินกล่องเดิมสวยมากสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะ ก็จะฝังตะกรุดด้านหน้านะคะมีตะกรุดทองคำนาคเงินนะคะ สวยมากนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จลายวัดพิกุลทองนะคะสวยเดิมค่ะวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นสวยทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จแพร 9,000 เนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดวัดห้วยมงคลปี 2555 กล่องเดิม สวยเดิมทั้งคู่นะคะวันนี้มาถึง2องค์นะคะสวยเหมือนกันทั้งคู่นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะองค์เล็กน่ารักนะคะกำลังดีค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะเดิมๆจากวัดเลยนะคะกล่องเดิมค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดพระของขวัญนะคะพิมพ์พระรอดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่องค์ละ150ค่ะถ้าท่านใดรับ2องค์ก็จะอยู่ที่300นะคะได้หมดนะคะจะ1หรือ2ได้หมดค่ะสวยทั้งคู่เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อจุกเนื้อดินจังหวัดลพบุรีเลี่ยมกรอบเงินอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ เลี่ยมอย่างดีเลยนะคะกรอบเงินสวยมากนะคะ เป็นกรอบสั่งตัดนะคะค่อนข้างที่ จะสวยแล้วก็มีราคานะคะ พระก็สวยกรอบเงินก็สวยน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับหลวงพ่อจุกเนื้อดินจังหวัดลพบุรีนะคะเลี่ยมกรอบเงินอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 2,000 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยๆกรอบสวยๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานออกวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรปี 2531 เนื้อเงินกล่องเดิมสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ สวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะหลวงพ่อเงินเนื้อเงิน กำลังดีเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะออกวัดท้ายน้ำนะคะเนื้อเงินกล่องเดิมสวยมากองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญล5เนื้อเงินลงยาสีฟ้าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสร้างปีพ.ศ. 2536 ต่อโค้ดหมายเลขขอบเหรียญกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมนะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะเป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินลงยาสีฟ้านะคะสวยมากค่ะจะตอกโค้ดบริเวณขอบเหรียญนะคะเนื้อเงินแท้นะคะสวยเดิมนะคะกล่องเดิมๆจากวัดนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญโล5เนื้อเงินลงยาสีฟ้าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่950ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระชุดพระชัยหลวงปู่ทวดรุ่นตำหนักทองหลวงพ่อทองวัด ป่ากอจังหวัดสงขลาครบชุดกล่องเดิม หน้าเก็บหน้าบูชานะคะครบชุดนะคะ1ชุดก็จะมีด้วยกัน8องค์นะคะจะเป็นเนื้อผง5เนื้อโลหะ3นะคะสวยหมดนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะเป็นพระกิ่ง3องค์นะคะ3องค์ก็จะเป็น สีเงินสีทองสีนาคนะคะแล้วก็จะมีเนื้อผงเป็นพิมพ์เตารีดนะคะอยู่5องค์นะคะ5สีด้วยกันนะคะสวยหมดนะคะ เห็นไหมคะสวยทุกองค์นะคะเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปนะคะคุ้มสุดคุ้มนะคะ1ชุดได้ถึง8องค์นะคะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสวยหมดนะคะสวยหมดทุกชิ้นทุกองค์นะคะถ้าท่านใดต้องการรูปเพิ่มเติมก็ ส่งมาได้นะคะทางไลน์นะคะถ้าท่านใดสนใจก็ชมทางไลน์ได้นะคะสำหรับรูปเพิ่มเติมนะคะสวยหมดทั้งชุดนะคะ1ชุดมีด้วยกัน8องค์นะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดพระชัยหลวงปู่ทวดรุ่นตำหนักทองนะคะสวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่950ค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ950ได้ถึง8องค์นะคะสวยหมดทุกองค์ค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะจะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์หรือเก็บไว้แจกใครก็ได้นะคะพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นมีดหมอขนาดปากกาใบยาว3นิ้วไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะไม่ทราบที่นะคะแต่สวยมากนะคะเห็นไหมคะ เป็นมีดปากกานะคะใบยาว3นิ้วนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะดูด้านในนะคะ ใบยาว3นิ้วนะคะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ นี่ค่ะ ใบมีดสวยมากนะคะสวยเดิมเลยทั้งคู่นะคะน่าใช้นะคะเล็กๆน่าใช้มากค่ะ ค่ะสำหรับใบมีดปากกานะคะไม่ทราบที่ใบยาว3นิ้วสวยๆเดิมๆด้ามนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ